แกงสับปะรดหอยแมงภู่ของเราในวันนี้นะครับผมนี่นะครับน่าทานมากครับผมหน้าตา ให้ดูชัดๆครับผม น่าทานไหมครับ ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงสับปะรดใส่หอยแมงภู่นะครับผม วัตถุดิบหลักๆเลยนะครับที่เราต้องเตรียมก็จะมีสับปะรดนะครับผมสับปะรดเนี่ย ก็เป็นสับปะรดไทยก็ได้นะครับผมหรือว่าสับปะรดจีนก็ได้นะครับผมที่เขาหั่นเป็นถุงถุงละ20-30ก็ใช้ได้นะครับผมเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอีกสักทีนะครับเนี่ยครับแกนในก็ เอามาแกงได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับผม จากนั้นก็มีหอยแมงภู่นะครับผมซื้อมาจากแมคโครนะครับก็จะแช่แข็งเอาไว้นะครับผมเราก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับผมก่อนที่จะมาแกงนะครับ แล้วก็จะมีกะทิสดนะครับผมถ้าเพื่อนๆหากะทิสดไม่ได้ก็ใช้กะทิกล่องก็ได้นะครับผมแต่กะทิสดเนี่ยก็จะหอมมากกว่านะครับ แล้วก็จะมีพริกชี้ฟ้าเขียวชี้ฟ้าแดงนะครับผมแล้วก็จะมีใบโหระพานะครับผมพริกแกงนะครับก็เป็นพริกแกงป่าพริกแกงเผ็ดทั่วไปนะครับผมตามท้องตลาดก็มีขายนะครับผม10 บาทก็ได้เยอะนะครับผมไม่ต้องมาเสียเวลาตำนะครับ เนี่ยครับวันนี้ผมซื้อสับปะรดถุงมานะครับถุงละ30 บาทนะครับผมแล้วก็ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอีกสักทีนะครับผมนี่ครับชิ้นมันจะใหญ่เกินไปนะครับเพื่อนๆวันนี้ไปหาสับปะรดหัวไม่ได้นะครับผมก็ซื้อหอยมาแล้วนะครับก็เลยต้องซื้อสับปะรดเป็นถุงถุงละ30 บาทมานะครับผม2ถุงนะครับเพื่อนๆ ครับเตรียมของเสร็จเรียบร้อยนะครับผมคราวนี้เราก็มาแกงกันเลยนะครับผมวันนี้แกงในกระทะนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะแกงในหม้อก็ได้นะครับผม ก่อนอื่นก็ใส่กะทิ ลงไปก่อนเลยนะครับ กะทิเรายังไม่ต้องใส่หมดนะครับผมเราใส่แค่หัวกะทิก่อนนะครับผมลงไปผัดกับพริกแกงก่อนนะครับให้หอมก่อนครับ พอพริกแกงหอมแตกมันดีแล้วนะครับคราวนี้เราก็จะใส่กะทิที่เหลือนะครับผมลงไปเลยครับ กะทิของเราครึ่งกิโลนะครับวันนี้ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ คราวนี้เราก็มาปรุงรสนะครับ ก็ใส่น้ำปลา ใส่ไม่ต้องมากเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าพริกแกงก็มีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้วนะครับ ก็จะเค็มอยู่แล้วนะครับผม ก็ใส่ เพียงเล็กน้อยก็พอนะครับ ผงนัวจะใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆ ทานก็ใส่ ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ครับพอน้ำแกงเดือดนะครับ เราก็เริ่มใส่สับปะรดได้เลยนะครับ แกงสับปะรดหอยแมงภู่นะครับ ก็เป็นเมนูโบราณนะครับ วันนั้นไปเดินตลาดนัดมานะครับ เห็นก็อยากจะมาทำให้เพื่อนได้รับชมนะครับผม เป็นเมนูที่ทำทานเองที่บ้านนะครับผมหรือว่าตามงานนะครับ ผมเคยไปช่วยงานบวชนะครับผมงานแต่งงานบุญต่างๆนะครับ ก็เห็นเมนูนี้บ่อยเลยนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับผมเพิ่มเติมนะครับผมน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลือกเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับผมแบบไม่ขัดสีนะครับ แกงสับปะรดกับหอยแมงภู่นะครับผมก็จะออกรสชาติหวานสักหน่อยนะครับผมจะเห็นได้ว่าผมใส่มากสักหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่น้อยกว่านี้นะครับ จากนั้นก็ชิมเลยนะครับว่าถูกใจหรือยังหวานพอไหมหรือว่าเค็มหรือเปล่าถ้าไม่เค็มก็เพิ่มน้ำปลาได้นะครับ สับปะรดนะครับเราก็เคี่ยวให้สุกสักหน่อยนะครับผม ถ้าไม่สุกเดี๋ยวกัดลิ้นได้นะครับผมสับปะรดมีกรดนะครับ เคี่ยวให้น้ำแกงเข้าเนื้อเข้าไปใน เนื้อของสับปะรดนะครับผม ครับผม พอเคี่ยวสักระยะแล้วนะครับเราก็เริ่มใส่หอยได้เลยครับ หอยแมงภู่นะครับผมล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ใส่ตามใจต้องการเลยนะครับผมใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ หาซื้อได้ตามห้างนะครับผม ก็ มีตามตลาดก็มีขายนะครับผมแต่ต้องบอกเขานะครับแบบจืดนะครับผมอย่าซื้อแบบเค็มมานะครับ ถ้าซื้อแบบหอยเค็มนะครับก็จะเค็มไม่อร่อยนะครับผมเคยซื้อมาแล้วครับผมแกงไม่อร่อยนะครับผม จะมาทำหอยทอดก็ไม่อร่อยเลยนะครับผมเค็ม ถ้าสะดวกก็ซื้อตามห้างนะครับผม หอยตัวใหญ่กว่าด้วยครับผม แม่บ้านบอกว่าใส่ให้หมดเลยครับผมเหลือไม่มาก กินหอยแบบจุใจไปเลยครับนี่ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆทำเองทำขายนะครับ ก็ไม่ต้องใส่หอยมากขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขาดทุนครับ <laughs> แต่ถ้าเราทำทานเองนะครับ ผมก็ใส่แบบไหนก็ได้นะครับ ผมตามใจเรานะครับ เดี๋ยวเรารอให้หอยสุกสักหน่อยนะครับ ผม ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับผม หอยเป็นเนื้อเลยครับ งานนี้ เดี๋ยวต้องตักไปแบ่งบ้านข้างๆครับผม เอาละครับ เราปล่อยให้น้ำแกงเดือดสัก 2-3 นาทีนะครับผมก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับ หอยสุกแล้วเราก็ใส่พริกนะครับผม ที่เราหั่นซอยเมื่อสักครู่นะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ พริกชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเขียวนะครับผม จากนั้นก็ดับแก๊สเลยนะครับ ดับไฟเลยครับ ปิดท้ายด้วยใบโหระพาครับผมนี่ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสวยงามครับเพื่อนๆครับ แกงสับปะรดหอยแมงภู่ของเราในวันนี้นะครับผมนี่นะครับน่าทานมากครับผมหน้าตา ให้ดูชัดๆครับผม น่าทานไหมครับ ร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆก็แกงไม่ยากนะครับผมใช้เวลาแกงแป๊บเดียวนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผม ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับผมที่ทางครัวบ้านนอกคนบ้านยินดีนำเสนอนะครับ ก็ลองไปทำทานกันนะครับเพื่อนๆไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าถูกใจมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ที่ช่องครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเผื่อแจ้งเตือนนะครับผมเราก็จะได้กลับมาเจอกันอีกนะครับในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป กินแกงสับปะรดกับ หอยแมงภู่ก่อนนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ